พี่นัทพี่นัท
พี่นัท
นก
ตีได้
นก
สวยเนาะ
อีกตัวหนึ่งนะ
สาม
สวยเพื่อน
หมด
เอ้ยไม่
เจฟต้องลงโซนบนกับพี่นัทเจฟแถวแถวด้วยกันอะลงติดกันไว้
ถ้าไม่มีคนนะเจ๊ก็กลับไปฟาร์ม
ไปฮอกวอตส์ตรงม้าเขียว
ไม่ไม่บอกให้มึงลงกับพี่นัทถ้าไม่มีคน
ถ้าไม่มีคนถ้าไม่มีคนมึงค่อยไปเออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมพูดผมพูดต่อจากพี่
ถ้ามีคนอย่าเล่นโซนล่างนะเล่นโซนบน
โอเคครับ มีใครบักไหม ไม่มีนะ
เป็นไงมั่ง
มีมาปะดูให้หน่อย
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ไม่เห็นนะกูได้แยกแล้ว
แยกเลยพี่งั้นอ่ะ
พักลมบัก
มีมีรถไอ้โจ้เก็บรถหน่อยดาเซีย สามแยกหน้าเมือง
โอเค
Watch out!
สองคันนะสองคัน
เอ่อ
Watch out!
เจ๊ไปเก็บอีกคันหนึ่ง
ได้เสียสองคันเลยวะ
ใช่ใช่ได้สองคัน
แววแชมป์จะมาเว้ย
พี่โจ้พี่โจ้ไปคันไกลเลยไหม
คันรถกระป๋อง
สี่นาทีนะ
มีรถนะเว้ยรถกระป๋อง
ใช่รถกระป๋องอ่ะ
สี่นาทีฟาร์ม รามตายหนึ่ง
เหมือนเดิมเลย ตาย
ลายมาร์คส้มไหมหรือว่าไง
อ่ะฮะใช่ลายหมากส้ม
ระวังนะเป็นทีมใหม่ลงนะ ไม่ใช่พวก พี ดับเบิลยู อย่าลืม
ใครได้ตาย เสียงลมใคร
ของพี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
เออมาดิมาดิมาดิ
ใครได้ตาย
มาดิ เออเสียงลมพี่นัทอะ
เออโทษได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ให้อภัยเก็บกด
เก็บกดเฉย
กดเทียร์วันวะ
โปรเลยนะบ้านกู
มาร์คไว้เลยพี่เดี๋ยวผม history ดู สามนาทีนะ ไฮด้ากับรามตายหนึ่งมีคูณแปดให้
มาฟ้ากูอะ
ขอบคุณ ไม่มี โอ้ โอ้โห ของมึงนี่สุดยอดไปเลย
ปรับดรอป มึงอย่าดีใจ
ไม่ผมไม่มีอะไรเลยพี่
<laughs> ไอ้สัส
เออบนสอง อาจจะโดนซ้ำ ไฮด้าเหลือหนึ่งสิ
คูณแปดน้ำข้าวปะแมวดับ
ไม่ไม่
ไม่
สองสองนาทีนะ
เกลืออยู่เลยวะ
ไฮด้า
สองหลังบนพี่พาไปนะเจ็บ
บนไหน
เนี่ย
Enemies ahead!
ไอ้ถ้ามีแม็กเทปเหลืออยู่ ลงเอ้ย โกดังนะ
I got supplies.
พี่นัทเอาขาเปล่า
มึงเก็บให้ได้ปะ
อย่างไอ้เจ๊บักนะ
ไม่ไม่ไม่เปล่าเต็มเก็บเอง
ฟังไม่รู้เรื่อง
มีรถดาเซียอีกคันหนึ่งนะตรงกู
เดี๋ยว
หาท้าย เอ็ม โฟร์ อ่ะใครเจอเก็บไว้หน่อยนะ
กระสุนเขียวมีหกสิบวัน
แม็กเทพคอยเก็บไปยังอ่ะขอนะ เอ อาร์
ยังพี่จะเอาใช่ไหม
เออ เพราะพี่มี จีสามหกนะมันช้า
โอเค
มี เอ่อไทไทเอ็มโฟให้
โอเคสวย
วิ่งไปเอา เอ็ม โฟร์
รถกู
โอ้ยม้าฟ้านะอย่าลืมไปเก็บนะ
ครับกำลังไป มีเยตาย
ห้าสิบวิวงบีบนะ
อืม ได้แม็กเทพแล้วอ้าวเตรียมออก ใครขาดอะไรปะ
พี่โคกชั้นไหน
ไม่
ขาดบอกสอง
เหรอพี่
ขาดแค่กระสุน
ฮะ
เจพี่ตายหนึ่งมีเยตายสองนะ
Watch out!
นี่นี่โจกระสุนอยู่ในนี้มี อยู่ในปืน ทีสามหก
เป็นโฟ
เฟิร์สเอ็ดใครเยอะปะ
ก็เดสสอง
เฟรเดมีสี่
ศูนย์ศูนย์นะเว้ย
ปะ
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่มีหมวกสองใครมีหมวกสองก็เปลี่ยนมามึงวางที
หาเอ็มโฟ
สามหกก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยมี
Watch out!
มีกระสุนกระสุนด้วยเนี่ย เอ็ม โฟร์ อยู่บ้านหลังนี้ไงเจฟ นี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ไง
พี่พี่โคถึงเท่าไหร่
ผมมีกระสุนสี่เอ้ยพี่มีกระสุนสี่ร้อยแต่ข้าง ในนี้มีกระสุนอีกเนี่ย
Watch out!
มาผมพร้อมแล้ว
แต่แบ่งได้
เอ้ยวินพี่ขอกระสุนมากนะกระสุนนะ มีอยู่
โอเค
ห้าสิบ
ผมออกไปเช็คหน้าก่อนนะ
อืมกำลังออกแล้ว
ตามพี่โต้นะ พี เอขึ้นไป
ที่นั้นมีรถใช่ปะ
ก็
มีมีมี
รถสี่นะ
รถป่องรถป่อง
ไอ้ด้ามหมด เจอมูเหลือครบ
มีละ ถ้ามีเรายังตกตรงนี้ได้ต่อ
ให้กูเช็คอีกไหม หรือพอแล้ว
โอ้โห
อะไรเจ๊
ถ้าเกิดมันเช็คแล้วมันเสี่ยงก็ไม่ต้องวินอยู่แค่นี้ละ
ถ้าผมเช็คผมต้องเดินเข้าไปชิดเข่าเนี่ยงั้นมาเล่นกับผมคนหนึ่งดิ
Watch out!
ไอ้โจ้อะ
พี่นัทรถมีน้ำมันเปล่า
เติมไปแล้ว
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังมี
ไม่มีคนยิง
ในเมืองมี
มี มาเขียวมาให้ละ
เจ๊ปะรถมันจอดหลังบ้านดิ
วงไกล วงเปลี่ยนไป
มาร์คเหลืองเหลืองกู ว่ารีบเข้าเลย
กำลังเข้า
กำลังเลย มองให้โจ้ขับรถของมึงมาเลยเพื่อน รอให้
ดูเรื่อง
เอาเลย
สองคนนั้นไปก่อนดิ
มาดิมาดิมาดิ
เดินซ้ายนะชนเสร็จเดินซ้ายนะ เดินซ้ายมา
ไปไปพี่นะ
เงียบของยังไม่ได้ฟาร์ม
ใครเจอหมวกสองเกาะสองบอกมัน
ผมขยับมาดูนี่นะม้าเขียวใหม่นะ
ไปเอาคูณสามป่ะ
ผมเอา
เอ๊ะไปเอาเลยเลย
โอเค
มีคนสี่ให้เจฟ
ได้เลย มีเรียกว่า
เป็นพี่ขอกระสุนเขียวหน่อย
ได้
แต่ก็ท้าย เอ็ม โฟร์ ไป
สามสิบวิวงบีบใครว่างเก็บให้หน่อยพี่ผมดู
คุณสี่ไปพี่
ให้คูณสี่ไม่เอา
ผมดูอยู่
ต่อไปวงสามนะ
เก็บรถกูเก็บรถก่อนนะ
ครับ
แล้วผมแบบยังใช้ได้นิดหน่อยๆเลย
น้ำมันเหลืออีกสองถังใครไม่มีบอกได้
ใครมีเน็ตเยอะปะ เช็คสะพานหน่อยดิ มีสโมคห้าเน็ต
มีสอง
เน็ตไม่มี
หนึ่งไฟหนึ่ง
เนี่ยสองสโมกศูนย์ว่ะขอหน่อยเด็ก
สโมกหก
สโมคห้าเน็ตหนึ่ง
ไฟสอง
ขอสโมกหน่อยโจ
เอาเน็ตไปผมพี่เอาเน็ตไปผมมีเน็ตเอ้ยผมมีสโมคห้า
วงอัพเลยนะ
ขอเน็ต โจทิ้งสโมกหน่อย
เช็คอีกรอบนะถ้าวิ่งกลับไปดูหลังไอ้วิน เผื่อมันชิดมา
ใครมีหมวกสองให้กูปะ
ไม่มี
กูมีให้
เฮ้ยเจอละ
เจ็ด
เจอละเจอละ
โอเค เซตโซนไว้ก็ได้นะพี่
กูเก็บรถไอ้เจฟก่อน เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงอย่างทางขวา
บ้านล่างบ้านล่าง
ดีนะมันกูเก็บรถทันนะ มันตัดรถมาแล้วเมื่อกี้สโนว์บิลอ่ะ
ผมมองมังให้
เกือบน็อก โดนไปสามเม็ดเข้าหัวหนึ่งนัดเข้าตัวสอง ตัดสโนว์บิลอยู่
ห้าสิบคนนะต่อไปวงสาม วงจะชิดแล้ว
กูดูทางเดิมลายเดิมอยู่นะ
ไม่ตัดแต่กูส่วนน้อย
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ต้องรีบฮัลโหลพี่ใครว่างขึ้นชั้นสองได้หรือมาเขียวใหม่ได้
อุ้ยเฮีย
แอร์ตกในโทว่านะ
พี่โจเช็คได้นะมาเขียว
Marked a location.
ดูฝั่งนี้กูยังอ่ะ
เจ็บดูอยู่พี่เจ็บดูอยู่
โอเค
กระสุนเขียวเจ็บมีแปดสิบนัดนะเนื้อก็มี แอล คูณแปด
อาเขียวส่องอยู่ตอนเนี้ย อาจจะมีนะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นใครมันดูมันดูมันดูแบบ เยอะไม่ได้วะ
โอเค
มันมีบ้านข้างล่าง
ห้าสิบวินะ ยังไม่มีใครตายนอกจาก ที เอส พี แล้วก็มี E อะ เอ็ม อี วาย อี ตายไปสอง เจ พี ตายไปหนึ่ง บ้านล่าง
เป็นอะไรวะบ้านล่าง
อ้าวมันยิงใครวะ เออ
ตี้ล็อกน่าจะตายหนึ่ง ตายสอง
วงกำลังกำลังบีบนะ
จี เอ็น หมด
โจ้อยู่บนหลังคาใช่ปะโจ้ดูบ้านนี้ไว้หน่อยนะ
หมดหรือว่าเหลือตัวเดียว
มาร์คเหลืองอ่ะ
อ่า
อย่าลืมขยับเยอะๆนะหลังคามันเปิดได้
แล้วก็ส่องแถว mark เขียวไว้ด้วยนะสองที่อ่ะ
ทางเนินอ่ะยังโล่งพี่ถ้ามีน่าจะยิงผม
เนินโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ใช่เนินแถวเนี้ย
ถ้าเกิดว่าวงไป เข้าก่อนเลยนะเว้ย
Enemies ahead!
อยู่ใกล้รถไว้
แต่โบสถ์ไม่ชัวร์นะพี่ในโบสถ์
ไม่ไม่ตรงเนินเดี๋ยวเนินเนินนอกเดี๋ยว
ผมมองตรงม้าฟ้าอยู่อ่ะยังไม่เห็นกลาง
เนินเนี้ยเนิน mark เหลืองอ่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวพี่อยู่ใกล้รถไว้คอยส่องถ้าเกิดว่าวงไปพี่เข้าไปก่อน
เนินแถวไหนนะใหม่ดิ
mark เหลืองนี้ mark เหลืองนี้นี่นี่แบบนี้
Watch out!
ม้าฟ้าผมอ่ะ ยังยังว่างนะ เหมือนจะยังว่างนะ
แบบขอบวง โอเค
ไม่เห็นมีรถ
airdrop ตกไปฝั่งตุรกีนะ
ไม่ไม่เผื่อวงไปพี่อย่าลืมว่าวงมันเล็กละ
โอเค
คนเหลือสี่สิบเก้าคนนะ
เอาไปมูสี่นะ
ถ้าเกิด mark ไป mark ฟ้าวงไปทาง mark ฟ้าวินเข้าก่อนเลย
วงจะชิดนะ
ว่ารถผมกากสัตว์เลยนะ
วงจะชิดแล้ว
เฮ้ยบ้านเก่าเรามีบ้านเดิมที่พี่อ้าวอยู่อ่ะ
อ่ะวงอยู่
บอกรับแล้ว อยู่
อยู่ได้
คราวนี้ต้องมอง position นี้ละเผื่อไปแล้วดูมุมทิมรอเลย
มาฟ้าใช่ไหม
อืมอืม กลัวต้องเป็นอย่างนั้นถูกปะ
กูอยากเข้าก่อนวะมึงว่าไงเข้า mark เหลืองก่อนดีปะ ไม่งั้นมึงจะโดนสองฝั่งนี้ประกบเนอะถ้ามีบ้าน mark เหลืองอะมึงจะไปยากมากนะ
ไปพี่ยังไม่ชัวร์ว่ามันยังไม่ชัวร์เลยว่าวงจะไปไหนวงอาจจะอยู่กับเราด้วยพี่
ใช่เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วอ่ะพี่จะโดนล็อก
มันออกยาก
ออกยากจัด
งั้นต่อไปเววงหนีก็ต้องอาจจะต้องตีนะ
ยี่สิบวิยี่สิบวิ โอเคยี่สิบวิ
ใช่ใช่ เฮ้ยมันรู้ปะ ข่าว
คิดปะ
ข่าวที่ซีเคทอยู่เมื่อกี้
กำลังวิ่งไปเติมนะ
หัวแตกตัวนึง
ไม่ได้เติมนะ
กูล็อก
อ่าฮะ
กูล็อกข้างล่างก็อยู่วิน
ให้ จะไม่ลงไปเติมนะ
ตีหนึ่งนะ
พี่โค้ชจะขึ้นที่ เก่าพี่ได้ปะ
Watch out!
ได้ได้ได้ตรงนั้นยิงฟรีตรงนั้นยิงฟรีขึ้นตรงนั้นยิงฟรีเลย
กำลังไป
เหมือนมันจะไปอีกเขานะ
กูดูขวาอยู่นะเวนกูดูทางขวา
เหมือนมันจะเดินไปอ่ะ
อยู่นะ
Watch out!
ล่าสุดบ้าน
ไม่ไม่มีเลยพี่อยู่ตรงนั้นอ่ะตีหนึ่งเลย
เฮ้ยมีคนขับมันอย่าง นี้
Enemies ahead!
ขับตัดลงมา
ล่าสุด mark เหลืองมีนะเว้ย
อาจจะเข้าบ้านล่างผมไม่ได้ยิงนะ
มีปะใต้ตีนหนึ่งอ่ะ
ไม่เห็นว่ะพี่ มีมีเฮ้ยเฮ้ยเหมือนบนหัวผมเลย
ทีมบ้านนี้
Enemies ahead!
ว่ะ
โอเค mark ไว้หน่อยโจ้
Watch out!
mark ไว้หน่อย
มันขึ้นบนหัวมึงได้วะไอ้เจฟ
มันขึ้นยังไง
ไม่รู้ เสียงไงเสียงเสียงหลุดมา
ฟังดีๆฟังดีๆน้องเอาให้ชัวร์นะเว้ย
มันขึ้นไม่ได้นะเว้ยตรงนั้นนะขึ้นได้หรอ
ถ้ามาเล่นตรงนั้นน่ะกูซวยเนี่ย หนักกูแตะ
มาอยู่หินกับผม ข้างหน้า
Watch out!
ยี่สิบเมตร
บ้านนี้นะมาร์คส้มใหม่เข้าไป
อยู่ใต้ตีนใช่ปะ
อืม
บวกกันน่ะ
บ้านนี้มีป่ะพี่โฟลองฉีกไปตรงนั้นได้
ลิง
ป่ะ
Marked a location.
ห้า sec เว้ยเป็นห้า sec นะ
ไม่ได้ละอุ้ยอุ้ยขวามี
ขวามี
น้องหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วิน
สวยสวยซ้ำไป
Watch out!
ทำตาย
มึงปล่อยเลยมันมันวิ่งกลับไปเล่นทางนี้นะพี่นัท มาฟ้าผมทางโกลเด้นแคทวันนั้นอ่ะ
อ่ะฮะแต่ข้างนอกจะมีอยู่นะเว้ยมุมเนี้ย
Watch out!
ลงไปนะ
วงไปนะ
โอเคครับ
ยังว่างอยู่ป้าตรงเนี้ยโจ mark เหลืองอ่ะ
Marked a location.
ผมดูเยอะไม่ได้ตอนเนี้ย เพราะว่าตรงนี้มี
ล่าสุดที่รถไปมัน ไปทางไหนอะโจ
Enemies ahead!
มาส้มพี่มาส้ม
งั้นกูว่าเข้า mark เหลืองได้ก่อนนะเว้ย
ไม่น็อกหนึ่ง
กูเข้าไว้ก่อนเข้าไปดูไว้ก่อน
regroup ไหมพี่โค
อ่าลองดูพี่
ตัด
ขอเข้าไปเช็คไว้ก่อนนะ
พี่โคเจ๊กลับก่อนนะ
อ่ะฮะ
เพราะว่าเราเจ็บ
ฮัลโหลโล่งนะ
ว่าง
โล่ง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 
โอเค
ไปนะ
งั้นรวมตรงนี้นะนะ
โอเคออกแล้วออกแล้ว
อืม กูปล่อยหลังเลยนะ
ไปเลย ห้าวิวงบีบ
อ้าวเจฟรถกูไปแล้วรถ
บ้านนู้นมี
Marked a location.
มึงอยู่ไหนเนี่ย
บ้าน mark เหลืองมี
รถผมพี่นาเราไปปะ
คือรถคือรถคือรถโจมีรถเปล่า
มาเพื่อน ไม่รู้ว่าใครรถกูไปไม่รู้
มีอยู่ตรงบ้านน่ะดูดีอยู่ในซอกอ่ะ
เร็ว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 น้ำมัน
ไป ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรออกก็ออกแล้ว
น้ำมันกูจะหมดแต่น่าจะได้อยู่
พี่นัทบนบ้านเล่นได้ปะผมตัวหลังเข้าอยู่นะ
วางบ้านซ้ายนะเพื่อน
Enemies ahead!
เสี่ยวหลังคาโบสถ์ว่ะ
ตอนนี้มีรถ drop นะ
โบสถ์มันยังไม่เห็นนะเว้ย
สองคนเล่นโบสถ์ได้เจเล่นหน้ากับพี่นัทขอนัทตอนนี้
แต่ไม่ชัวร์นะ
กูขับรถเช็คโบสถ์นะวิน
เช็คก่อนนะ
โอเค
กูรถปิดหลังก่อนเดี๋ยวเผื่อบ้านเก่ามา เจ๊เก็บรถหน่อย
โบสถ์มันจะว่างเหรอ
บดมัน
ถ้าบีน่าจะยิงกูพังนะ
บ้านมักเหลืองมีนะ
Marked a vehicle.
ดาเซีย ผมตัดยางอยู่นะ
บ้านนี้มีนะ
Watch out!
มาส้ม
กูปล่อยทางกูไปเล่นกับมึงนะหรือว่าจะให้กูเล่นตรงนี้รอรับ
พี่นัทมีกระสุนเขียวเท่าไหร่ครับ
เล่นกับกูเดี๋ยววิน
มึงคอร์สได้ปะ
ร้อยสามสิบ
มุมมุมมึงคอร์สได้ไหมถ้ามุมคอร์สได้กูจะเล่นตรงนี้
กูยังไม่ได้ขึ้นดูบนเลยเพื่อน
ไม่ไม่ไม่มุมล่างเนี่ยมุมจะแรกเลยเพื่อนจากตรงเนี้ย
Watch out!
กระสุนเจ็บเหลือสี่สิบยี่สิบนะ
ไหนวะ แป๊บแป๊บแป๊บ
วงจะเปลี่ยนละ วงเปลี่ยนนะ
คงอยู่กูนะ
ไปรวมกับทางนู้นดีกว่า
กูบนหน้าต่อ
หนึ่งนาทีวงบีบอะต้องเดินละโจ้รถกลับมาทำ
ฟังกูนะเว้ยแถวนี้ยังไม่มีคนนะเว้ยมันเป็นเขาอะแถวเนี้ย
Marked a location.
ขวาไป
ไปก่อนดิพี่ได้ไหมถ้างั้น น่ะ
Watch out!
ไม่ไม่แต่มันจะโดนแซนด์วิชอะ เอ้ยมีคนเข้าไปแล้วมีคนเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไรเล่นเล่นตรงพี่ได้พี่ต่อได้อยู่
โจ้มาเพื่อน
มุมพี่ต่อได้อยู่
เป็นอะไรวะดีเลย์
แต่มุม mark เหลืองตรงเนี้ยตีนเข่าเล่นได้อยู่ตรงเนี้ยตีนเข่าเนี้ยเล่นได้ตรงที่
Marked a location.
mark โจ้พี่ฝากดูหน่อย
ต้องรอรับหลังนะ
บ้านบ้านยังมีบ้านยังมี
พี่โมขอกระสุนเขียวหน่อยได้ไหมครับ
กระสุนเขียวจะหมดแล้วน้อง รอขอที่พี่นัทขอคน
ผมเหลือสี่สิบยี่สิบนะ
เอารถจอดในวงหน่อยได้เพื่อน
เฮ้ยขวาขวา smoke ไอ้เจฟ เฮ้ยขวาจะดันมานะเว้ยดูโฟกัสขวาก่อนไหม
อ่าเห็นอยู่ดูอยู่
ตรงไหน
Marked a
ทาง
mark ก่อน mark
location.
ตรงที่ตรงที่เจฟ
ก่อนโอเค
mark เลย
เฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
โฟกัสขวาหน่อย ใช่ตรงนั้นมีอยู่แล้วตรงนั้นมีอยู่แล้ว
บนเขาลง
แล้วกูเล่นบนถังโอเค ตรงไหนเป็น
เฮ้ยตรงนี้สโมกแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
น็อกหนึ่ง
สวย
เอ็ม พี ดับเบิลยู น็อกสองวะ
มันไฟกันอยู่
เข้าไปชาร์จ น็อกสอง
วะ
ให้ไปหนึ่งดูผมให้ไปหนึ่งดู
มองไม่เห็นเฮียเลย
ทางขวานี้ได้รถนะ
สามมาหนึ่งสามมาหนึ่ง
รถ
ข้างหลังยิงมา
โอเคหลังนี้ เห็นแล้วหลังนี้หลังนี้โล่งเลย หลังนี้ มาให้แล้วตรงนี้ผมมานะ
ดูดูให้หน่อยนะกูดูกูดูขวาอยู่
โอเคโอเค วงจะชิดแล้ววงจะชิดแล้วรอเกียร์หลังพอ
ดูข้างหน้า
เดี๋ยวลองขวามานะเว้ยขวามา กูบอกแล้วระวังขวามาขวามาชิดนะเว้ย
น็อกน็อก
กูดึงไอ้เจฟอยู่กูดึงไอ้เจฟอยู่
สมองให้สมองให้สมองให้เอ้ยไป
ไอ้เหี้ยไฟมาว่ะ
โทษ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 ไอสัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
ไฟไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
โทษเลยโทษเลยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตายแล้วตาย
ตุ๊บตุ๊บน้องหน่อยคนนึง
ไม่ทัน
อ๋อแล้วมึงไม่มึงไม่ชุบอ่ะ
กูน็อกกูน็อก
ไม่ทัน
แป๊บนึง
แป๊บนึงนะ
ตรงไหนยิงกูมาวะโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรใจ
โทษเลยโทษเลยโทษเลย
เล่นต่อเล่นต่อพี่ หลังสโมคขึ้น
พี่นัทหลังสโมคขึ้นนะทางซ้าย
แป๊บ หัวแตกกูต้องเอาแม่งก่อน อ่านต้นไม้
หลังต้นไม้ปะ
ต้นไม้กันเนี่ยพี่นัทพี่นัท
พี่นัท
พี่นัทใจเย็น
พี่เน
นก
แน่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วงอยู่ใกล้นะวงอยู่ใกล้ใช่
พี่ปั๊มเลือดพี่ปั๊มเลือด
หลังยิงหลังยิงหลังยิงระวังหินหลังนะพี่
มันน็อกโซน
มันมีตัวไกล
กูสโมกปิดรถก่อนต้องใช้รถ
อ่า
เดี๋ยวรถเจ็ตด้วย โมเจมีอ่ะห้าลูกสวย
สิบเอ็ดคนนะเล่นง่ายอยู่สมมติผมมีนะ
ชิดเนินได้วินตรงนี้ชิดเนินได้อยู่
เรามีรถอยู่สองคันสามคันเลย
แป๊บแป๊บพี่ผมต้องเก็บกระสุนวะ ศพพี่โจอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ข้างล่างสโมขึ้นเห็นปะ
สามสิบห้าวินะ
โอ้ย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 สัตว์ แม่นไป
พี่นัท
ครับว่าไง
มาเหลือสโมขึ้นนะ
บ้านยิงฟรี ระวัง
มาเหลือใต้ตีนพี่สโมขึ้น
โอเค มังเหลืองใกล้มี
ห้องน้ำข้างหน้าดูนี่ว่างหรือเปล่า
สิบห้าวิวง
มันไม่อยู่ในวงเว้ย
ต้องทีมเนินนี้ว่ะต้องทีมเนินนี้ว่ะ
ใครว่างปา smoke ใครว่างปา smoke ใต้ตีนอ่ะมี smoke พี่นัท
พี่นัทมีรถอีกนะพี่
อ่าดูแล้ว
รถจิ๊บอะได้
ขับไปดูฮะ position ผมอยู่เนินเนินนี้เล่นได้
สมมติปิดรถไปไหน
ในวงนะ
ระวังเราเนียนหลังนะพี่นัทเช็คหลังด้วย
กูสโมกกูสโมก
เฮ้ยไอ้ที่ยิงกูจากไหนวะ
กูงูนะวิน
ขวายิงสิบคนนะทั้งหมดอ่ะ
ใจเย็นนะ วินเอากระสุนป่ะกระสุนเขียวไหม
อยากได้หินหน้าพี่นัทมากเลย
มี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 ปะ
มีมีมี
เฮ้ยหินหน้าพี่นัทมีนะเว้ยพี่
เออรู้แล้วรู้แล้วนิ่งอยู่กูนิ่งอยู่
มาเขียวมาเขียว
วินเดี๋ยวปล่อยมาเล่นไปก่อนเว้ย
ไม่ต้องรีบรอ timing เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปล่อย
kill feed เดี๋ยวรอ kill feed มันต้องตีกันก่อน ตอนนี้เราไม่ได้โดนหลังเข้า มันโดนหลังเข้าไอ้ตีนั้นนะแซนด์วิชแน่นอน สิบคนทั้งหมดอ่ะพี่แอดเช็คขวาไว้วินเล่นซ้ายไป
ดูขวาอยู่
ลิงตายหนึ่ง
ยิงตายเป็นพาวมูลนะ
ไม่รู้ทั้งหมดหรือเปล่านะ วงแบงหน้านะ หินหน้าซ้ายแต่มีพี่นะ ต้องดูเวขวาว่าเล่นได้ไหม
เฮ้ยมันน็อกก็อยู่
ไม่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 ต้องต้องเวเนี่ยเวตรงกูเนี่ยตรงที่กูอยู่เนี่ย
ต้องงูไปว่ะ
งั้นเล่นได้แค่นั้นก่อน
เดี๋ยวงูไป
ใช่ใช่
ชอบกระเป๋าพี่นัทว่ะ
แต่หินอาจจะเห็นนะ ผมอยู่ในวงแล้วตอนเนี้ย
กูทิ้งกระเป๋าอ่ะ
หรือว่าเดี๋ยวยังไม่ต้องรีบเข้าก็ได้ถ้าหินหินเห็น
ใช่ใช่ต้องรอต้องรอพี่นัทเดี๋ยวพี่นัทเอารถมาทำบังเกอร์อะ
พี่นัทถอยไปก่อนพี่นัทอยู่ละแวกสโมกอ่ะ
อืม
ด้านขวาผมมีคนขยับรถ
พี่บูต้องโฟกัสหินบนนะ
ได้ครับ
ข้างหลังพี่อ่ะ
เจสเปอร์เนาะ
เทอร์โมน็อก น็อกสองนะตอนนี้
มันเทรดกันนะฝั่งนั้นนะ
วงบีบ
วงบีบแล้ว ตรงตรง airdrop ต้องวิ่งเข้าพี่นัทไม่ต้อง smoke ละ
ทิ้งกระเป๋าไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงกระสุนเนี่ย
แอบดูซ้ายดีๆ
ดูอยู่ดูอยู่
แอดดรอปตัวหนึ่งตัว
เหมือนจะอยู่ตรง airdrop หินน่ะ แล้วก็หินซ้ายอ่ะพี่นัท
มันจะสโมกชุบเพื่อนนะ
เฮ้ยมันโดน
หินซ้ายวิ่งละ
ปล่อยมันปล่อยมันเออ
ปล่อยอยู่กูปล่อยอยู่
วิ่งตีได้นะ ตีได้
น็อก
มีอีกตัวหนึ่งนะตรงนี้นะ
หน้ากูตัวหนึ่งนะ
สาม
สามหนึ่ง วิ่งละ
แม่งนอนพอดี
ขวามีพี่นัท
สวยเวน
โฟกัสตัวที่มันวิ่งเลยพี่นัท
ดูอยู่กูดูอยู่
น็อกสอง น็อกสาม
สวยเพื่อน
หมด
เฮ้ยไม่น็อกสองนะ
หมดเหลือหัวหมด
น็อกอีกหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวทางทางไอ้วินพี่
กูเดิน
เติมยาก่อนได้วิน
ให้พี่โค้กเติมยาก่อนได้นะพี่นัท
กูเล่นเองวิน
เดินขึ้นทางซ้ายเดินขึ้นทางซ้ายแป๊บหนึ่ง
รอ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 วินรอวิน
เดินออกขวา
เจ็บเจ็บวิน
เจ็บหนึ่ง
หมด
ตัวจบจบโอเค
อ้าวกูยิงมันตายเหรอวะหรือพี่นัทยิงมันตายวะ
กูกูกู
เมื่อกี้โทษเลยแบบเจฟ
ให้กูบ้างเหอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เรียกกูเล่นโลกเหี้ยไม่รู้เมื่อกี้
ไม่เป็นไร